บัดนี้เจ้าภาพได้จุดธูปเทียนแล้วนะครับ เราจะได้เริ่มพิธี อันเป็นมงคลเบิกฤกษ์บวงสรวง บอกกล่าวเทวดา เทวานาคราชทุกพระองค์ อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วัดป่าพุทธชินาวงศาราม รุ่งเรืองรองส่องแสงพระธรรม สุดเลิศล้ำคู่ถิ่นธานี ผู้คนไกลๆร่วมแรงใจเสริมบารมี ด้วยศรัทธานำพาชีวี ให้ลูกนี้สุขีเรื่อยมา
กราบอัญเชิญบทจุลชัยมงคลคาถา อัญเชิญเทวดา เทวานาคาทุกพระองค์ลงมาประสิทธิณมงคลพิธี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
น้อมว่าองค์พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ท่านผู้คอยหนุนนำดำรง จิตจรรโลงพระศาสนา บุญบารมี สาดส่องสีปกป้องพารา สั่งสอนธรรมเหล่าปวงศรัทธา เทศนาพ้นวัฏฏะสงสาร
บัดนี้ได้บอกกล่าวเทวดา เทวานาคาทุกพระองค์ลงมาประสิทธิณมงคลพิธีในกิจกรรมใดดี
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วถิ่นสถาน โปรดช่วยประทาน ลูกนั้น ร่มเย็น